น้อยใจฝ่ายชายไม่ค่อยลงรูปคู่ โดนดราม่านางเอกเรื่องเยอะ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่หลงใหลในเรื่องของความเร็วสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถมารีเบิร์นเนอร์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจถึงจุดเริ่มต้นที่ได้มาลงสนามแข่งรถ และหลงเสน่ห์ความเร็วจนยกให้เป็นอีกหนึ่ง passion ที่ทำในตอนนี้ นอกเหนือจากงานในวงการบันเทิง นอกจากนั้นเจ้าตัวยังได้เคลียร์ม้วนเดียวจบถึงเรื่องดราม่าก่อนหน้านี้ ที่จู่ๆก็โดนโยงข่าวกระแสเมาส์นางเอกหน้างอเรื่องเยอะ ซึ่งนางเอกคนดังเผยว่าถามถึงข่าวนางเอกเรื่องเยอะในกองก็มีคนโยงมาเป็นชื่อเราด้วย ก็คอมเมนต์ก็น่าจะติดชื่อประมาณ 80 คนในวงการได้ ก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรเหมือนกัน ชินกับดราม่าแล้ว ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ไม่กระทบอะไรทั้งนั้น อ่านข่าวบ้างไหม ไม่ได้อ่านข่าวเลยค่ะ มันเสียเวลาเรา เราเอาเวลาไปทำอะไรที่มีผลต่อชีวิตเราดีกว่า มีวิธีตั้งรับกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้าง เพราะเราก็เจอบ่อย ก็ไม่รับรู้และไม่ต้องตั้งรับอะไรด้วย เราก็ทำงานของเรา นี่คืออาชีพของเรา เราทำงานละครเรา เราทำ YouTube เราทำงานเราที่เป็นหน้าที่ของเรา เรามาแข่งรถก็คือทุกอย่างมันเป็นหน้าที่เรา เราทำหน้าที่ของเราจบก็คือจบหน้าที่เราแล้ว เราไม่ได้มีหน้าที่มานั่งเอาใจใครที่เราไม่ได้รู้จัก เพิ่งจะไปออกทริปเที่ยวมาลดีฟกับหวานใจอย่างสาวมารีเบิร์นเนอร์สำหรับหนุ่มพิชญ์กาชัย ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าไปเที่ยวทะเลรอบนี้ก็ happy เพราะไม่ได้บินออกนอกประเทศมา 2-3 ปีแล้ว ไปทั้งหมด 5-6 วัน เป็นทริปที่เหนื่อยแต่ก็สนุกเพราะไม่ได้ออกต่างประเทศนาน บอกไม่ใช่ทริปหวานไปกันหลายคน มีแบงค์ทิติและพิมถาด้วย พร้อมกับแซวว่าคู่นั้นถ่ายคอนเทนต์ไม่หยุด ตอนนี้ก็คบกันปีกว่าๆแล้ว ทางด้านรูปคู่ผมก็ลงตอนวันเกิด คือเราไม่ได้คิดว่าจะต้องลงวันนี้ ถ้ารู้สึกอยากลงก็ลง เพราะไม่ซีเรียสกับการลงรูปเท่าไหร่ ปกติจะลงแค่งาน เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเนื่องจากเขินตัวเอง ทางด้านมารีก็ไม่ได้งอน เขาเข้าใจ ถึงไม่ได้หวานออกสื่อแต่ก็คอย support กันตลอด